ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละเรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ อ่าให้พี่เขาลองดู อย่าพยายาม
สวัสดีครับ Thai Angler World Top ครับ ผมมิสเตอร์ Big Mouse ครับ ในวันนี้นะครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับ กับเนื้อหาสาระดีๆ ของการตกปลาที่จะนำมาฝากสู่เพื่อนๆครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับกับ Angler Trip ครับ การแข่งขันตกปลานั้นมีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือวิธีการเข้าร่วมการแข่งขันตกปลาและเตรียมตัวอย่างไร ในวันนี้นะครับ ผมเก็บภาพ ตอนที่ผมลงไปแข่ง Rapala day มาฝากให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ ดูว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรครับ เพื่อนๆครับ ในทุกๆวันนี้การตกปลาในบ้านเรา ก็ต้องบอกว่าพัฒนาการไปเป็นกีฬาเต็มรูปแบบแล้วครับ เพราะว่าเรามีเรื่องของการแข่งขัน ในแทบทุกๆสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งแบบปลาบ่อที่เราใช้เหยื่อ หรือจะเป็นการแข่ง ด้วยเหยื่อปลอม ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในบ่อที่คนเลี้ยง หรือใน หมายธรรมชาติอย่างหลังเขื่อน เรามีงานแข่งแบบนี้ เกือบทุกสัปดาห์นะครับ ปีหนึ่งห้าสิบสองสัปดาห์ เรามีโดยตลอด และวันนี้ล่ะครับ ที่เราจะเอาเรื่องของการแข่งขันนี่ขึ้นมาคุยกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าการแข่งขันเนี่ย มันมีความแตกต่างจากการตกปลาธรรมดา ที่เราตกกันทุกๆ สุดสัปดาห์ตกกันวันธรรมดา มันแตกต่างกันครับ เนื่องจากว่าการแข่งขัน นะครับ
เรามีจุดมุ่งหมาย ที่ จะต้องอยู่ในเกม ที่จะต้อง อยู่ในกติกา และที่สำคัญเรามีเรื่องของ การที่จะต้องเอาชนะด้วยไม่เหมือนกับการตกปลาแบบเล่นๆนะครับที่แค่ขอให้ได้ตัวก็พอต่างกันโดยสิ้นเชิงและอย่างนี้นะครับ เมื่อจะพูดเรื่องการแข่งขัน ก็ต้องเอาตัวเองเนี่ยแหละครับ เข้าไปสู่กระบวนการแข่งขันเพื่อเป็นการสาธิตให้เพื่อนๆดู ผมเลือกงานนี้ครับ Rapala day สนามแก่งกระจาน วันนี้เราจะหยิบยก เอางาน Rapala day ที่ผมลงไปร่วมแข่ง มาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆได้ชมกันครับ สิ่งแรกสุดที่จะพาเราเข้าสู่กระบวนการแข่งขันได้ นั่นก็คือการสมัคร สำคัญนะครับ เพื่อนๆครับถ้าจะเข้าสู่การแข่งขันต้องคอยสอดส่องติดตาม ว่าที่ไหนเปิดการสมัครที่ไหนมีเปิดการแข่งขันเราก็จะได้ไปเข้าร่วมเมื่อสมัครแล้วนะครับ เรื่องต่อไปก็คือการ ทำความเข้าใจกับกติกาที่ทางผู้จัดกำหนดอย่างงานครั้งนี้ครับ Rapala day บอกไว้เลยครับว่า นักตกปลา ต้องใช้ผลิตภัณฑ์จากบริษัทลาพาร่าเท่านั้น ซึ่งก็จะเป็นเหยื่อ ลาพาร่าต้องดูนะครับว่ากติกาเขาบอกยังไง เขาบอกว่าให้ใช้ อะไรก็ได้ในงานแข่งวันนั้นที่มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับลาพาร่าแน่นอนครับลาพาร่าพูดถึงเรื่องของเหยื่อ อย่างเหยื่อกล่องนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเหยื่อลาพาร่า นะครับซึ่งวันนั้นผมก็หยิบทุกอย่างจากเหยื่อกล่องนี้ แต่จะมีบางกรณี ที่ไม่ได้ใช้เหยื่อของลาพาร่า ซึ่งบริษัทลาพาร่าไม่ได้มีแต่เหยื่อนะครับเขามีทั้ง สายเบ็ด นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นของซูฟิกแปดสามสองนะครับมีสายเบ็ด มีคันเบ็ดนะครับอย่าง ลาพาร่า อาร์ เอฟ เอส ที่ใช้ในชุด spinning เราใช้ของพวกนี้ร่วมการแข่งขันได้เพราะว่าถือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ลาพาร่าในการแข่ง นี่นะครับเนื้อหาที่สองนะครับหนึ่งสมัครสองดูกติกาเขาให้ดีหลังจากที่เราสมัครแล้วอ่านกติกาเข้าใจแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเตรียมตัวครับ เตรียมอย่างไรเพื่อจะเข้าสู่การแข่งขัน สิ่งที่สำคัญนะครับนอกจากความพร้อมเรื่องความแข็งแรงนะครับ ก็ต้องเตรียมเรื่องของอุปกรณ์ให้พร้อม วันนั้นนี่เรามีคันไปสองคันที่เป็น bait casting นะครับ ก็จะมี weight สอง weight ที่เลือกใช้นะครับสองพิสัยสองช่วงสายเบ็ด อันหนึ่งก็แปดสิบเจ็ด อันหนึ่งก็สิบ ยี่สิบ แปดสิบเจ็ดเนี่ยมันเหมาะกับการเหวี่ยงเหยื่อเล็กๆเหวี่ยงเหยื่อแบบผมผมค่อนข้างจะเป็น weight ที่ใช้ถนัดมือมากๆนะครับเหวี่ยงเหยื่อที่ทั่วๆไปใช้ในเขื่อนแล้วสิบ ยี่สิบนี้เผื่อเอาไว้สำหรับกรณีถ้าบังเอิญได้ไปเจอกับปลาจิบนะครับก็จะเป็นพวกปลาหัวงูตัวโตๆอย่างปลาชะโดผมก็จะหยิบสิบ ยี่สิบเพื่อหวังผลในการหยุดยั้งนะฮะไม่ให้ปลามันวิ่งเข้าอุปสรรคนั้นจะมีสอง weight ที่เตรียมไปสำหรับ bait casting แล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าผมจะมีอีกหนึ่งชุดเป็น spinning spinning นั้นเพื่ออะไร spinning นั้นก็เพื่อสำหรับจะที่จะต้องไปใช้เหยื่อเบามากๆอย่างกรณีถ้าวันนั้นจะต้องเหวี่ยงพวกเหยื่อยางที่เป็น weightless คือไม่ใส่ตะกั่วไม่ใส่อะไรนะครับถ้าจะต้องเข้าหมายแบบนั้นแล้วมีสถานการณ์แบบนั้นผมก็จะได้หยิบ spinning ไปซึ่ง Rapala อาร์ เอฟ เอส นั้นก็ตอบสนองในงานด้านนั้นเป็นอย่างดีทำไมถึงต้องคิดอย่างนี้เพราะการแข่งขันในเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะเสียเวลาไปเลยไม่ได้เนื่องจากระยะเวลาของการแข่งขันถูกกำหนดไว้แล้วครับสตาร์ทตอนนี้ออกตอนนี้นะครับเข้าตอนนี้ขึ้นส่งชั่งตอนนี้เพราะฉะนั้นเราจะเสียเวลากับเกมไม่ได้จะไปนั่งแก้ฟู่จะไปตัดไปผูกไปอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องเสียเวลาทั้งสิ้นเราต้องคิดเรื่องแบบนี้เอาละครับและเมื่อทุกอย่างพร้อมลงเรือครับแล้วก็ออกไป วันนี้นะครับ สภาพอากาศแย่มากแล้วก็ตอนนี้ก็มีฝนปลอยลงมา ข้างนอกมีลมตีมาตลอด เราใช้เรือเล็กในงานแข่งอย่างนี้เนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัย นะครับ ต้องเตรียมเรื่องความปลอดภัย แล้วการตัดสินใจด้วยเหมือนกันอย่างตอนนี้เนี่ย เมื่อกี้พอหันหัวเรือสู้ออกไปที่น้ำนอก คลื่นนะครับมันใหญ่มาก ก็เลยต้องตีเรือกลับเข้ามาในอ่าวข้างในนี้ก่อน แล้วก็ตอนนี้ประกอบด้วยว่ามันมีฝน เดี๋ยวยังไงก็ต้อง คิดแผนกันใหม่ครับคงไม่ได้เหมือนกับที่ ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกไปทั้งหมด ลองดูครับ วันนั้นเนี่ย กติกานอกจากที่บอกให้ใช้ของลาพาร่าแล้วยังมีพูดถึงอีกว่าเพื่อนๆ ต้องหาปลาให้ได้สองชนิด ในน้ำหนักที่กำหนดคือส่งประกวดด้วยปลาสองตัวครับจะกระสูบบวกกับช่อนก็ได้หรือกระสูบบวกกับชะโดก็ได้สองชนิดบวกกันแล้วไม่เกินหกกิโลซึ่งกว่าจะรู้น้ำหนักที่เขากำหนดนั้นก็คือคืนวันก่อนการแข่งขัน ใช้จับฉลากเอานะครับนี่ก็คือโจทย์ แล้ววันนั้นผมก็นั่งเรือออกไปครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะนั่งเรือออกไปวันนั้นก็มีต้องให้สัมภาษณ์กับทางคุณอนุวัฒน์ นะครับตอนนั้นช่องเจ็ดเขามาถ่ายรายการ เราก็ต้องให้สัมภาษณ์ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรือทั้งหมดออกไปหมดแล้ว ผมเนี่ยออกคนหลังสุดแล้วออกหลังจากทุกคนไปนานมากทีเดียวพอออกเรือออกไป ก็เข้าหมายแรกวันนั้นเนี่ย จากกติกาที่เขาบอกมาเราต้องดีไซน์เกมในหัวแล้ว นะครับเขาบอกว่าเขาให้เราหาปลาสองอย่างบวกกันแล้ว ไม่เกินหกกิโลวันนั้น ช่วงสายของวันนั้นเพราะว่าผมออกสายนะครับผมอาจจะตามหาปลาหัวงูไม่ทัน ก็เลยหยิบเจ้าตัวนี้ เหยื่อ บี เอ็ม ซี ครับ Not Craft บี เอ็ม ซี อันนี้ก็อยู่ในค่ายลาพาร่านะครับเพื่ออะไร ตัวนี้ก็เป็นอาวุธตัวหนึ่งที่ หาปลากระสูบใส่กระเป๋าไว้ก่อน นะครับ นะครับพอ หยิบ Not Craft บี เอ็ม ซี มาก็ทำการหวดสายหาปลาตัวแรกครับ หนึ่งแต้มนะครับ สำคัญมากนะครับ สำหรับงานแข่ง ยังไงก็ต้องเก็บไว้ก่อน กติกาของวันนี้นะครับ หนึ่งกระสูบ หนึ่งปลาหัวงู นะครับ แล้วรวมกันสองประเภทต้องได้หกกิโล นะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย ตัวนี้ก็ประมาณสัก กิโลหนึ่งได้ นะครับซึ่ง ก็ต้องหาปลาอีก หลายกิโล นะแต่ยังไงก็ต้องเป็นอีกหนึ่งหัวงู อันนี้เก็บไว้ในกระเป๋าก่อนจะไปหาหัวงูอีกหนึ่งอย่างครับ กระสูบ ที่ได้เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ เรา ผมดูจากอย่างนี้ ผมไม่อยากจับ ปลาแนวตลิ่ง แล้วเราก็มาเจอกอสาหร่ายขนาดหนาเลยอยู่แนวนอก ก็คาดการณ์ว่ากระสูบมันจะอยู่แนวนอกนี่แหละ ก็เลย ลองเหวี่ยงเจ้านอตคาร์ฟ บี เอ็ม ซี นี้ไปดู ก็ไม่ผิดหวังครับไม่เกินสิบไม้ ดึงปื๊ดสวนมือออกไปเลย นะครับซึ่งก็ เป็นสกอร์ครับ นี่เดี๋ยวจะลองหา up size อีกสักตัวหนึ่ง ถ้ามี up size ก็ ก็ถือว่าได้อีกหนึ่งหนึ่งเกมหนึ่งแต้มเออไม่ใช่ ได้ ไซส์ที่มันสูงขึ้น แล้วเราจะไปหาปลาหัวงูน้อยลง นะครับไปหาปลาหัวงูที่มันไม่ต้องใหญ่มาก นะครับ หา up size ก่อนถ้าได้ up size ไปหาหัวงูแต่ถ้าไม่ได้ต้องหาหัวงูตัวโต ซึ่งการบ้านนั้นจะใหญ่ อยากลดภาระการบ้านลงไปหน่อย
แหมก็เดชะบุญจริงๆนะฮะออกไปสายเข้าหมายก็หมายที่คนอื่นเข้ามาแล้ว แล้วเพียงสิบนาทีแรกเท่านั้น เราก็จั่วกระสูบขึ้นมาตัวหนึ่งครับซึ่ง โอ้โหมันก็เป็นกระสูบไซส์อีหลักอีเหลือเหลือเกินเพราะดูขนาดแล้วก็ประมาณ ไม่เต็มกิโลประมาณกิโลหนึ่ง หย่อนหย่อนนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่า ไอ้กระสูบ ขึ้นมาตัวเนี้ย พลิกเกมทั้งหมด คือใจเนี่ย กะว่าถ้าได้กระสูบไซส์สักกิโล up ก็จะไปตามหาปลาหัวงู ซึ่งอาจจะเจอไปหาชะโดโทนอาจจะไปหาปลาช่อนเอามาเกี่ยวคู่กันเพื่อที่จะเข้าสู่อันดับ แต่เพราะไอ้กระสูบตัวเนี้ย มันมันไซส์มันอีหลักอีเหลือ ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมต้องตัดสินใจสองอย่างเราจะเดินตามเกม คือจะไปหาหัวงูเลย หรือจะ up size กระสูบ เพื่อที่จะเข้าอันดับจุดลังเลแบบนี้ไม่ดีเลยครับซึ่งบอกไว้เลยว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของการแข่งขันวันนั้นก็เลย อีหลักอีเหลือครับเสียเวลากับหมายนี้นะครับทั้งอยากจะ up size ด้วย ทั้งอยากได้ปลาหัวงูด้วย
นะครับเลือกเหยื่อไปเลือกเหยื่อมาใช้เหยื่อไปใช้เหยื่อมาหมายก็ช้ำ เพราะว่าขยี้หมายจนช้ำไปหมด นะครับ รู้สึกว่าผมจะวนอยู่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ราวๆสักสองรอบหรือสามรอบทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าวันแข่ง Rapala day เนี่ยมีทั้งข้อเด่นและข้อจำกัดของยานพาหนะสองแบบ แบบแรกก็คือถ้าคุณใช้ เรือส่วนตัว คุณก็จะโชคดีตรงที่คุณเคลื่อนที่ได้เร็วแต่ไม่ใช่การใช้เรือแบบผมใช้วันนั้นคือเรือไม้เนี่ย มันจะไม่ได้เปรียบมันได้เปรียบตรงที่ว่าเรามีพลาน หรือมีคนเรือในพื้นที่ ที่จะรู้หมาย นั้นสิ่งสำคัญต่อไปของการแข่งก็คือเราต้องเรียนรู้ว่า เราไปกับใครเราอยู่กับใครต้องคอย สื่อสารกับคนเรือครับ ว่าถ้าเราจะเดินเกมต่อไปเราควรจะไปยังไงซึ่งผมก็ถามคนเรือครับว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเราเสียเวลากับการขยี้หมายกระสูบเนี่ยอยู่สักพักนึงแล้วเราอยากจะหาปลาช่อน ซึ่งเป็นปลาช่อน หรือปลาชะโดก็ได้นะครับในช่วงสายๆ แหมคนเรือก็พูดให้กำลังใจผมเลยครับ ตอบมาเต็มปากเต็มคำเลยว่ายากแต่ยากอย่างไรก็ต้องหา วันนั้นก็เลย เป็นการออกตะเวนไปยังพื้นที่ต่างๆ
มีแดดแล้วครับแล้วก็ลมเบาลงมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไป ตามหาปลาหัวงู ในหมายเด็ดที่ผมมั่นใจดู นะครับไปไปกัน ในกรณีที่ นักตกปลามาแข่งกันเยอะๆอย่างงาน Rapala day ครั้งเนี่ย นักกีฬาสองร้อยกว่าคนนะครับ การที่จะหาอ่าวสงบสงบเป็นส่วนตัวอย่างเงี้ย ไม่ง่ายครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ ปรึกษากับคนเรือท้องถิ่น ผมเนี่ยเป็นนักกีฬาประเภทใช้เรือจาก คนเรือท้องถิ่นคือไม่ได้ขับเรือเร็วของตัวเอง ปรึกษาคนเรือท้องถิ่นก่อนว่า ตรงไหนหมายสวย อย่างช่วงนี้เนี่ย ในแก่งกระจานระดับน้ำมีการเปลี่ยนแปลง ระดับน้ำสูงขึ้นลดลงต้องถามครับ แล้วหมายมันจะเกิดขึ้นจากระดับน้ำที่เปลี่ยนแปลง ลำพังหมายดังๆเนี่ย อาจจะไม่ตอบโจทย์ในช่วงงานแข่งแบบนี้ คนเรือท้องถิ่นครับช่วยคุณได้ แต่ถ้าคุณเป็นประเภทใช้เรือส่วนตัว พวกเครื่องมือในการค้นหาปลานะครับอย่างไม่ว่าจะเป็น sounder ไม่ว่าจะเป็น fish finder พวกนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราตัดสินใจว่าเราจะใช้หมายไหน ในการหาสกอร์ นะครับ ก็ พอดีเห็นอ่าวนี้มันเงียบ ก็เลยลอง เดินควานหาหัวงูดู ยังสู้อยู่ครับ
เมื่อพักทานอาหารแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับ เก็บของแปลกปลอมเหล่านี้กลับไปด้วยเพราะของพวกนี้ไม่ใช่ของที่มีในธรรมชาตินะครับ เอาอะไรมาเอากลับไปนั่นคือหน้าที่ของเราครับ อย่างตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็เป็นเวลา เลยเที่ยง เลยบ่ายเข้ามาละ ซึ่งตาชั่งเนี่ยก็จะเปิด บ่ายสองโมง สิ้นสุดการแข่งขันเลยนี่ก็คือสามโมง ซึ่ง จริงๆตัวผมก็ตั้งใจเข้าแล้วล่ะว่ากระสูบตัวเดียว สำหรับวันนี้ก็คิดว่าเพียงพอ แต่บังเอิญขณะที่จะเรือจะเข้าบ้าน ก็เจอ ชะโดจิบ แล้วจิบถี่ด้วย แล้วตรงหน้าบ้านนี่เรือก็เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก สาหร่ายก็หนาไปหมด ยังคิดสูตรอยู่ว่านั่นขึ้นทันทีแล้วครับ คิดสูตรอยู่ว่าจะเอายังไงดีนะครับ โอ้ยไม่ถึง แต่ก็ อีกสักตัวหนึ่งคิดว่าจะได้ เข้าครบเกมครับ หนึ่งหัวงูหนึ่งกระสูบ อีกสักตัวครับวันนี้อากาศปิดมาก หายาก ไม่เหมือนที่คิดครับ นั่นแหละครับ เราไปหมายโน้นหมายนี้หมายนั้นหมายโน้นหมายนี้หมายนั้นเสียเวลาทั้งเดินทางเคลื่อนที่จากจุดสู่จุด ขยี้หมายแต่ละหมายนะครับเพื่อที่จะหา แล้วสิ่งสำคัญที่สุด ที่ย้ำอีกครั้งว่าเป็นตัวอย่างไม่ดีสำหรับการแข่งขันก็คือการลังเลผมลังเลไปหมดเลยว่า กระสูบก็ยังอยาก up size เพราะว่าโดยกติกาเนี่ยคุณสามารถส่งกระสูบสองตัวก็ได้ นะครับ ใจหนึ่งก็ยังอยากได้ปลาหัวงู ด้วยความลังเลแบบนี้ เพราะว่าเราเป็นนักตีเหยื่อปลอมนะครับเราตีได้เหยื่อครั้งละตัวเท่านั้น มันทำให้เราขาดซึ่งสมาธิ และอันนี้แหละที่เรียกว่ามันตกไปจาก วัตถุประสงค์ของการแข่งมันทำให้เราไม่ได้อยู่ในเกมนะ การที่เราลังเลไปลังเลมาเนี่ยเราเรา ตัวเราเนี่ยห่างจากเกมออกไปเรื่อยๆนะครับแล้วท้ายที่สุด ก็สติแตก คือ เปลี่ยนเหยื่อเรื่อย อันนี้ พอมานั่ง จบการแข่งขันนั่งพิจารณาตัวเองโอ้อันนี้พลาดขั้นหนัก คือเปลี่ยนเหยื่อเรื่อยๆไม่อยู่ในเกมที่ที่ตัวเองดีไซน์ไว้ตั้งแต่ต้น มันทำให้เราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์กับการ ย้ายที่ย้ายหมายและเปลี่ยนเหยื่อ นี่แหละครับคือสิ่งที่สำคัญของการที่จะแข่งขันนะครับ หนึ่ง ไม่ใช่คิดแค่ได้ตัว แต่ต้องคิดทุกๆเรื่องแล้วก็มาถึงกระบวนการสุดท้ายของการแข่งขัน ซึ่งก็คือเรียกว่าช่วงชั่งน้ำหนัก เพื่อนๆครับช่วงนี้ก็สำคัญ บางทีเนี่ยต่อให้วันนั้นปลากินดีเสียเหลือเกิน นะครับ การชั่งน้ำหนักเป็นเรื่องสำคัญนะครับคุณจะต้องกะเวลาให้ได้ ต่อให้ปลากินดีเสียเหลือเกินแต่ถ้าคนเรือบอกว่า คุณตกปลาได้ถึงตอนนี้ เวลานี้ จะต้องกลับไปให้ทันตาชั่งคุณต้องหยุดตกปลานะครับถ้าคุณคิดว่าคุณมาตกเพื่อการแข่งจริงๆคุณเสียรางวัลไปไม่ได้ คุณก็กลับเข้า ซึ่งโดยมารยาทการแข่งขันจริงๆเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าคุณจะมีปลาหรือไม่มีปลา คุณต้อง จบการแข่งขันเพื่อเข้ามารายงานตัว ไม่ได้รายงานแห่งความพ่ายแพ้นะครับแต่มาบอกว่าเรานั้นปลอดภัยดีครับเพราะกองการแข่งขันเขาจะได้ทราบว่านักกีฬาทุกคนกลับมาแล้วไม่ต้องเป็นห่วงก็ กลับเข้ามาวันนั้นก็มีปลากระสูบเข้าชั่ง นะครับก็ส่งปลาชั่งตามกติกาครับ นะฮะซึ่งก็เป็นไปตามคาดว่าปลาตัวนี้ น้ำหนักหย่อนหย่อนโลไม่เต็มโลนั่นแหละครับ เมื่อเราลังเล เราจะ ไม่แม่นกับเกมเราจะพลาดกับเกมนี่นี่เป็นเป็นประสบการณ์ที่ถ่ายทอดสู่เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าวันนั้นเนี่ยไม่ลังเล ทุกอย่างจะเป็นไปตามเกมซึ่งนี่ก็ต้องนอกจากบอกกับเพื่อนๆก็ต้องเตือนกับตัวเองอีกเหมือนกันฮะ นี่เลื้อเวทีสนามมานานนะครับ เพิ่งจะได้ลงมาแข่งในรอบหลายๆปีนี้ นะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าอยากจะสนุกกับการแข่งขัน นี่แหละครับทั้งหมดเหล่านี้คือการเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันครับ
นั่นแหละครับการเข้าร่วมการแข่งขันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความพร้อมนะครับและสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือยุทธวิธีที่จะใช้ คิดผิดวางแผนพลาดนั่นอาจจะทำให้ชัยชนะหลุดไปจากมือเหมือนกับที่ผมประสบมานะครับอ่ะอย่างนี้ตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าไปดูในร้าน Flying Fish กันหน่อยว่ามีอะไรครับ